สาธุ พุทธบุตรสรวีแสนสุข น้อมก้มกราบคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา กราบคุณพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า กราบคุณพระธรรม กราบคุณพระสงฆ์ กราบคุณบิดามารดา กราบคุณครูบาอาจารย์ กราบเทพเทวาพรหม กราบเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้คุมกฎแห่งกรรม กราบพี่วันชิตาวันชานนท์และสวัสดีกัลยาณมิตรกัลยาณธรรม ทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันขอถือโอกาสมาแบ่งปัน นิพพานธรรมจากหนังสือ นิพพานธรรมบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า โดยพี่วันชิตาวันชานนท์และทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าค่ะคำว่านิพพานธรรมคือธรรมที่บุคคลควรทำให้รู้แจ้ง เพราะเป็นธรรมที่นำไปสู่การสิ้นทุกข์ถาวร ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกต่อไป ถ้าบุคคลใดได้นำไปฝึกไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง ก็จะทำให้เกิดมรรคผลนิพพานได้ในที่สุดค่ะ หากธรรมที่นำมาแบ่งปันในวันนี้ ไม่ถูกจริต ไม่สมบูรณ์ ขาดตกบกพร่อง ดิฉันขอน้อมกราบขอขมากรรม ณ โอกาสนี้ด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ หัวข้อนิพพานธรรมที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้คือ พรหมวิหารสี่ค่ะ พรหมวิหาร วิหารแปลว่าที่อยู่ พรหมแปลว่าประเสริฐ คำว่าพรหมวิหารสี่หมายความว่า เอาใจจับอยู่ในอารมณ์แห่งความประเสริฐ หรือเอาใจไปขังไว้ในความดีที่สุด ซึ่งมีคุณธรรมสี่ประการคือ หนึ่ง เมตตา แปลว่าความรัก หมายถึงรักที่มุ่งเพื่อปรารถนาดี โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ซึ่งตรงกับคำว่าเมตตา ในที่นี้ ถ้าหวังผลตอบแทนจะเป็นเมตตาที่เจือด้วยกิเลส ไม่ตรงต่อเมตตาในพรหมวิหารสี่นี้ ลักษณะของเมตตา ควรสร้างความรู้สึกคุมอารมณ์ไว้ตลอดวันว่าเราจะเมตตาสงเคราะห์เพื่อน ที่เกิดแก่เจ็บตาย ไม่สร้างความลำบากใจให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ความทุกข์ที่เรามี เราก็มีเสมอเขา ความสุขที่เขามี เราก็สบายใจไปกับเขา เรารักผู้อื่นเสมอด้วยตนเอง สอง กรุณา แปลว่าความสงสาร หมายถึง ความปราณี ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ความสงสาร ปราณีนี้ไม่หวังผลตอบแทน เช่นเดียวกัน สงเคราะห์สรรพสัตว์ที่มีความทุกข์ให้หมดทุกข์ตามกำลังกาย กำลังปัญญา กำลังทรัพย์ ลักษณะของกรุณาการสงเคราะห์ทั้ง ทั้งทางด้านวัตถุโดยธรรม ว่าผู้ที่จะสงเคราะห์นั้นขัดข้องทางใด หรือถ้าหากให้ไม่ได้ก็ชี้ช่องทาง บอก สาม มุทิตา แปลว่ามีจิตอ่อนโยน หมายถึงจิตที่ไม่มีความอิจฉาริษยาเจือปน มีอารมณ์สดชื่นแจ่มใสตลอดเวลา คิดอยู่เสมอว่า ถ้าคนทั้งโลกมีความโชคดีด้วยทรัพย์ มีปัญญาเฉลียวฉลาดเหมือนกันทุกคน โลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขสงบ ปราศจาก การอันตรายทั้งปวง คิดยินดีโดยอารมณ์พลอยยินดี นี้ ไม่เนื่อง เพื่อผลตอบแทน การแสดงออกถึงความยินดีในพรหมวิหาร คือ ไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น สี่ อุเบกขา แปลว่าความวางเฉย นั่นคือ มีการวางเฉยต่ออารมณ์ที่มากระทบ ความวางเฉยในพรหมวิหารสี่นี้ หมายถึงเฉยโดยธรรม คือ ทรงความยุติธรรม ไม่ลำเอียงต่อผู้ใดผู้หนึ่ง คุณธรรมสี่ประการนี้นอกจากความเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐแล้ว ยังเป็นอานิสงส์ ความสุขแก่ผู้ปฏิบัติถึงสิบเอ็ดประการดังนี้ หนึ่ง สุขังสุปติ นอนหลับเป็นสุข เหมือนคนนอนหลับในสมาบัติ สอง ตื่นขึ้นมาก็เป็นสุข ไม่มีความขุ่นมัวในใจ สาม นอนฝันก็ฝันเป็นมงคล สี่ เป็นที่รักของมนุษย์เทวดาพรหมและภูตผีทั้งหลาย ห้า เทวดาพรหมจะรักษาให้ความปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง หก จะไม่มีอันตรายจากเพลิงสรรพาวุธและยาพิษ เจ็ด จิตจะตั้งมั่นในอารมณ์สมาธิเป็นปกติ สมาธิที่ได้ไว้และจะไม่เสื่อม มีแต่จะเจริญยิ่งขึ้น แปด มีดวงหน้าผุดผ่องเป็นปกติ เก้า เมื่อจะตายจะมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ สิบ ถ้าไม่ได้บรรลุมรรคผลในชาตินี้ ผลบุญแห่งการเจริญพรหมวิหารสี่นี้จะส่งผลให้ไปเกิดในพรหมโลก สิบเอ็ด มีอารมณ์แจ่มใสปลอด จิตใจปลอดโปร่ง ทรงสมาบัติวิปัสสนา และทรงศีลบริสุทธิ์ คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ ศีลย่อมบริสุทธิ์ คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ ย่อมมีฌานสมาบัติ คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ เพราะอาศัยใจเยือกเย็น ปัญญาก็เกิด ลักษณะของมิตร มิตรแท้ หนึ่ง มีอุปการะ สอง มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข สาม มิตรแนะประโยชน์ สี่ มิตรมีน้ำใจ ลักษณะของมิตรเทียมมีดังนี้ หนึ่ง คนปอกลอก สอง คนดีแต่พูด สาม คนหัวประจบ สี่ คนชวนฉิบหาย กัลยาณมิตรคือการคบเพื่อนที่ดี มิตรดีถือเป็นการอำนวย ถือเป็นการเอื้ออำนวยประโยชน์ในการประกอบอาชีพและการดำรงชีวิต ค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งของนิพพานธรรม บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ บุญนี้กุศลนี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายแด่พ่อใหญ่พ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา ต่อผู้คุมกฎทุกกฎ ต่อพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ต่อพระคุณของคุณพ่อคุณแม่ คุณครูบาอาจารย์ เทพเทวาพรหม ต่อเจ้ากรรมนายเวรหรือผู้คุมกฎแห่งกรรม น้อมถวายต่อพี่บัญชิตาวัญชานนท์ และกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่านค่ะ ผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอผลบุญนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าและกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมทุกท่าน ขอให้ได้ผ่านบททดสอบทุกบททดสอบ ขอให้ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 นิพพานะสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ